อ่า ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง แชะ มาเลย เดี๋ยว ไม่เยอะไปเหรอ โอ้ แค่นี้เอง มาอีกก็ได้ มาอีกก็ได้นะ เดี๋ยวมันมาหาเราหรือเปล่า หรือมันไปทางอื่น อาจจะแค่วิ่งผ่านไปก็ได้มั้ง แล้วถ้ามันวิ่งขึ้นมาล่ะ ไหนไปดูดิมันวิ่งมาเปล่าวะ
Organic presence detected on the railway. All personnel vacate for launch.
ระเบิดสะเก็ด เอาระเบิดไปกิน
Launch preparations complete. Standing by, Magos.
ระเบิด ทำไมไม่ระเบิดวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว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  ไอ้ยา ไประเบิดสะเก็ด โอ้ย โดนเฉาะ เฮ้ย เยอะแล้ว เฮ้ย เยอะ อุ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย อ๋อ อย่าขี้โกง อ๋อ อย่าขี้โกง อย่าลุม ตายซะ ตาย เอ้ย ฆ่าบอสมันอีก นี่ไง มันจะเยอะอะไรนักหนาวะ มึงใช้ระเบิดสะเก็ดเป็นก่อนมึงโดนแน่ เก็บระเบิดสะเก็ด โอ้ย เอาหมดแล้วอ่ะ
Your launch authorization is required for dispatch of payload.
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โดด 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 เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย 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 อะไร เออ โอ้โห มีผสม Destiny Warrior อยู่เนี่ย เคยเล่นไหม ที่แบบทหารเยอะๆ แล้วให้เราฟัน ฟันแบบแหลกๆลานๆอ่ะ สามก๊กอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ลูกลิปโป้ เออ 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 มาดิ เอเลี่ยนเหรอมึงอะ เอเลี่ยนกลับดาวไปเลย กลับดาวไปเลย เกมนี้ก็เป็นเกมออกกำลังกายมือครับ มือเนี่ย แป๊บเดียวเอง รู้สึก เมื่อยเลยจริง เกมนี้ออกกำลังกายได้นะ ใครแบบว่าอยากให้มือแข็งแรงอ่ะ ใช่เลยอ่ะ โอ้ย เอ้ย เฮ้ย เตะแม่ง โห ชุดเกราะเราแม่งเป็นสีสีเลือดไปแล้วอ่ะ แหกหมดอ่ะ มาดิ มาดิวะ เอ้ย ใครสนใจน้องใบนี้มีใบเดียวเนาะ ก็จัดได้ครับ เนี่ย armor ก็คือตรงเนี้ย มันจะมีเหล็กแท่งหนึ่ง คุมแค่นั้นเอง บอกไว้บนคลิปนี้ด้วย ไม่มีแค่ armor แค่นั้นนะครับ นอกนั้นงามงามเลย ฝาหลังก่อนเลย โลโก้ Gigabyte Aorus ขารับของเมนบอร์ดแน่นอน สวยงาม ชอบใบนี้ก็คือได้ใบนี้เลย คลิปนี้เลย การ์ดจอก็เช่นเดียวกัน หรือชิ้นสินค้าชิ้นอื่นชอบใบไหนในคลิปนั้นๆที่ผม test ก็ได้ชิ้นนั้นเลยครับ อ่า ถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง แชะ ผ่านหมดนะ เดี๋ยวเอาขึ้น Website นะครับ คลิปนี้ปิดไปได้ และกล่าวคำว่า สวัสดีครับ